ใครจะซื้อเวอร์ชัน Nintendo Switch นะครับที่มีคำว่า Legacy นะครับก่อนอื่นเรามาดูคุณสมบัติของเวอร์ชัน Nintendo Switch ก่อนนะครับว่าอันดับแรกเลยนะครับกราฟิกไม่เหมือนกับตัวคอนโซลที่เราเล่นใน PlayStation Xbox หรือว่าเล่นในคอมพิวเตอร์นะครับสิ่งต่อมาที่เราเจอเลยคือในการเทรดนักเตะนะครับก็เป็นคนละตลาดกันนะครับแล้วก็แต่ FIFA 18 ละนะครับก็คือปีนั้นจะมีฟุตบอลโลกตอนปลายปีนะครับวันเขาก็ใจดีนะครับก็คือนอกจากจะเป็นเกมฟุตบอลที่พกพาแล้วก็เล่นได้อย่างสนุกสวยภาพสวยนะครับในการเล่นพกพาเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับเขาก็ยังแถม patch มาให้ก็คือเป็นอัปเดตของเวอร์ชันของฟุตบอลโลกให้ด้วยนะครับเรียกได้ว่าใครจะซื้อปกก่อนปกหลังนะครับได้เวอร์ชันแถมมาด้วยทุกคนดีใจนะครับทีนี้พอเข้าสู่ FIFA 19 นะครับที่โรนัลโดย้ายไปอยู่จูฟนะครับสิ่งที่เราเจอก็คือตัวเวอร์ชันของ Nintendo Switch เขาปรับปรุงนะครับมีการอัปเกรดเล็กๆน้อยๆอาจจะยังไม่เทียบเท่ากับคอนโซลแต่เรารู้สึกได้เลยว่าเขาตั้งใจทำนะครับเรารู้สึกดีกับ FIFA 19 นะครับน่าจะเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดแล้วแหละนะครับแล้วต่อมานะครับพอเข้าสู่ปี FIFA 20 นะครับ ปัญหาที่เราเจอคือหน้าปกอาซานะครับเขาใช้คำว่า Legacy Legacy นะครับก็คือมรดกตกทอดแปลว่าเขาเอาไอ้ FIFA 19 เดิมๆเลยแล้วก็แค่อัปเดตรายชื่อแปลว่าสิ่งที่เราเจอมาในคอนโซลนะครับทุกๆครั้งที่เวลาเขาโฆษณาว่าเนี่ยมีการเพิ่มคุณสมบัติของการเคลื่อนที่ของนักเตะนะครับเพิ่มระบบฟิสิกส์เพิ่มโหมดต่างๆเพิ่มอะไรนะครับก็เป็นอย่างนั้นอีกนะครับ จนกระทั่ง FIFA 22 นะครับก็คือกำลังจะออกวันที่ 1 ตุลานี้แล้วนะครับผม FIFA 22 ปก เอ็มบัปเป้ นะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับยังเป็น Legacy แปลว่าเขาเอา FIFA 19 ของ Nintendo Switch นะครับต้องย้ำว่าเป็น FIFA 19 ไม่ใช่ของคอนโซลนะครับของ Nintendo Switch นะครับแล้วก็เอามาแก้รายชื่อนะครับมาอัปเดตรายชื่อเพราะฉะนั้นใครที่จะซื้อนะครับก็ต้องถามก่อนว่าคุณมีทางเลือกคอนโซลอื่นไหมถ้าเกิดสมมติถ้าคุณมีทางเลือกคอนโซลอื่นก็เล่นคอนโซลอื่นจะได้ประสบการณ์การเล่นที่ดีกว่าแต่ถ้าคุณชอบเล่นพกพานะครับ FIFA ก็ยังเป็นเกมที่พกพาได้สนุกของ Nintendo Switch นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ